อ่ะไม่เซ็นแล้วมาตีกันต่อเลย ซึ่งวันนี้เรามีพยานเป็นบุคคลกว่าเกือบ สองหมื่น คนที่มาเป็นพยานว่าเราจะไม่ไม่แบบทะเลาะกันแบบเหมือนแบบวันก่อนนะวันก่อนแล้วแบบตีกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแล้ว
คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ได้คิดไปเองมันเขียนอยู่เนี่ยในจอเนี่ย คิดไปเองได้ยังไงล่ะ
อ่ะได้ แต่ก่อนเราจะเคลียร์กันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ขอแบบ ขอมีประเด็นหนึ่งคือคาใจมาก
คืออ๋อคือต้องเคลียร์ใจกันก่อน
ต้องเคลียร์ใจกันก่อนนิดหน่อย
มันจะได้ไม่มีอะไรค้างคาใช่ไหมอ่ะว่ามาเลย
ใช่ ชอบเดินสะดุดเป็นไรอ่ะ
ผมเดินสะดุดเหรอ ไม่นะ นี่จริงๆแล้วเนี่ยผมเดินมาเนี่ยผมเดินทั่วฮอลแล้วเนี่ยผมยังไม่มีแบบ สักนิดเลยนะ
โอเค เดี๋ยวดูคลิปเบื้องหลัง
อยู่ข้างหลังเลยเหรอ
เดี๋ยวรอดูเรารอดูคลิปเบื้องหลัง
นี่คลิปตัดต่อปะเนี่ย อันนี้คลิปฉันเหรอ
นี่เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในประมาณไม่เกินสองปี
ก็เวลาที่เราตั้งใจทำงานแล้วก็โฟกัสแต่ข้างหน้าไงเราก็เดินแล้วเราก็สะดุดได้บ้างอะไร
อ่า
แต่จริงๆแล้วหมายถึงว่า ผมว่าผมก็ไม่ได้สะดุดเยอะขนาดนั้นนะ เยอะไหม สงสัยเยอะเราไม่เท่ากัน เยอะเราไม่เท่ากัน ก็เดี๋ยวจะพยายามดูให้แล้วกันเดี๋ยวจะไม่ไม่ ไม่สะดุดอ่ะฉันก็มีเรื่องคาใจเหมือนกัน
ไม่ฉันบอกก่อนเลยว่าที่เตือนเธอเรื่องนี้เพราะว่าฉันเป็นห่วง คือถ้าแบบไม่ได้รักไม่ได้แคร์ก็ไม่ได้สนใจอะไร สคริปต์เขาบอก
ก็โอเคก็โอเคก็โอเค ฉันก็มีเรื่องคาใจเหมือนกัน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันเนี่ยต้องเป็นคนที่อยู่ข้างขวาตลอดเลยเวลาแบบทำงานอะไรเงี้ย ทุกคนสังเกตไหมเวลาแบบเวลาจะไม่ว่าจะไปถ่ายรูปหรือทำอะไรเนี่ยพีพีเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ อยู่ข้างขวาไม่ได้เขาจะต้องมาอยู่อ้าวแล้วทำไมมันอยู่ข้างขวาวะวันเนี้ย
อ่ะพูดให้จบ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาจะชอบดันผมมาข้างขวาไงเขาจะแบบอยู่แบบติดอยู่ข้างซ้ายตลอด มันมันมีอะไรเหรอหน้าข้างซ้ายมันมันดีกว่ายังไงช่วยแบบวันนี้แบบไหนๆเคลียร์แล้วช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มันไม่ได้อยู่ที่หน้าฉัน
มันอยู่ที่อะไร
อยู่ที่หน้าเธอแหละ
ฉันเหรอ ฉันหล่อสามร้อยหกสิบองศาขนาดนี้ฉันไม่ดู
ใครบอก
เธอยอมรับไหมว่าเธอเนี่ยอยู่แต่หน้าฝั่งซ้าย เธอยอมรับไหม
มันเป็นมุมโปรดมุมถนัด เอาไว้ให้แฟนๆดู
ถ้าเธอไม่ยอมรับเนี่ยเดี๋ยวไปดู วี ที อาร์ กันได้เลยข้างหลังเนี่ย อันนี้แค่ส่วนเดียวนะ ยังมีอีก ไม่มีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะฉันต้องถามเธอว่าทำไมเธอต้องอยู่แต่หน้าข้างซ้ายมีเหตุผลไหม
ก็เก็บข้างขวาให้เธอดู
ทำไมฉันชอบแบบ ดูใครอ่ะ ฉันไม่ใช่เป็นคนที่แบบดูคนด้านเดียวแล้ว ฉันน่ะเป็นคนดูคนทุกด้าน
ดูไงดูทุกด้าน
ก็ดูทั้งด้านดีแล้วก็ด้านแบบ นั่นแหละ
ด้านดีแล้วก็ด้านน่ารักใช่ไหม
เออ อ่ะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า เราเคลียร์ใจกันแล้วนะวันนี้โอเคไหม จะได้ร้องเพลงต่อ เพราะว่า เรามีอีก แปดพัน กว่าเพลงที่เราต้องร้องในวันนี้
อีกหลายล้านอย่าง
อีกหลายล้านอย่าง ทุกคน พร้อมที่จะไปเพลงต่อไปยังครับ พร้อมไหม
น้ำ พี เคกินแป๊บนึง
นี่ที่ของฉันเนี่ยฝั่งเนี้ยเธอมาอยู่ฝั่งฉันได้ไงเนี่ย
เขาแบ่งมา
โอ๊ย เจ็บไปหมดเลยเนี่ย
เราดีกันแล้ววันนี้จะไม่แกล้งเธอแล้ว
แล้วเธอกินน้ำนี้มันก็ไม่เย็นสิ เธอต้องกินน้ำจาก tumbler ของ Double Trouble
ไหนมันเย็นจริงหรือเปล่า โอ้
ฉันหนาวไปหมดเลยเนี่ย
เปิดไม่ได้เธอ ก็เย็นนะ
เย็นไหม
เอาไหม มีบูธข้างหน้า
ไปเดี๋ยวเราไปกัน